ตังตังเล่นอะไรอยู่อะลูก
ยังก็บัตรไทยอยู่
เล่นกับใครบ้างคะ อือหือ
บูบูชนะนะ
ทำเองเหรอลูก อันนี้หนูทำเองเหรอ
อื
โอ
ม้
อันนี้คือตึกของออคโตพุส
หนึ่งสอง สาม
พังเสียแล้ว
ว้าย อืม
ต้องสร้างใหม่นะตัง
ค่ะ อันนี้ ยังไม่พัง อันนี้ยังไม่พัง อันนี้ยังไม่พัง
แต่ แต่อันนี้พังแล้ว
อันนี้ยังไม่พัง
ทำอันใหม่ก่อนทดแทนยังไม่เสร็จ
เอาเอาเอา
เอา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 อันใหม่ใช่ไหม
บุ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  บุบุท่านั้นนะ
บูบูใช่แน่ๆ
บูบูชนะนะ
ตังตังชอบเล่นกระบะทรายไหมคะ
จะวิ่งกระบัดทาง
กระบะทรายกินได้ไหมลูก
ไม่ได้
เออแล้วทรายอร่อยไหมอ่ะ
ฮึบ
ว้าว ตังตังทรายทรายอร่อยไหมคะ
อร่อย
วาย แล้วไหนบอกทรายทานไม่ได้อ่ะ อ้าวพาจิ อ้าวพาจิ น้องปิดปากนะ
อาตังชิมกระบะทรายแล้วเหรอคะ
อื ม
อืม อืมอืม
อันที่สองอันนี้กำลังจะพัง
อันนี้ อันนี้อยู่แล้วอันนี้ยังไม่พัง อันนี้อันนี้ยังไม่พัง
อันเนี้ย
อันนี้ยังไม่พัง
ฮึบ
โอ้ มันล้มมาแล้วตัง มันกำลังจะพัง